ยังไงผมก็ต้องแจ้งความให้ปิด
ปิดไม่ได้หรอกครับ
ปิดไม่ได้
เพราะว่าเด็กๆเนี่ยต้องอยู่ในความดูแลของพระอาจารย์อยู่แล้ว
ใช่
ถ้าไม่รับการรักษาที่ดีและถูกต้องถ้าเกิดลงแรงขึ้นมาทำไง
แต่ถ้าเกิดว่าเด็กๆมาขออาจารย์ให้อาจารย์ปิดเขาอยากจะกลับไปอยู่กับพ่อแม่เขาเนี่ย จะปิดได้ไหมฮะ
มันก็มีคนอื่นเขาเข้ามาเรื่อย
ๆถ้ามีคนอื่นเข้ามาคุณก็ทรมานเขาอีก ก็ทรมานเขาอีกก็เป็นเรื่องอีกเพราะฉะนั้นผมจะแจ้งความแล้วก็ปิดศูนย์ผมจะแจ้งยันผู้ว่าราชการ
ลูกผู้ว่าก็มารักษาบำบัดอยู่กับผมนี่
ขอปิดหน่อยได้ไหมครับเพราะว่าพวกผมอยู่ไม่ได้แล้วนะครับมันทรมานครับ
คงปิดไม่ได้หรอกอาจารย์ไม่ปิด
ถ้าไอ้หนุ่มคนเนี้ยมันบอกปิดเนี่ยเขาไม่ปิดให้หรอก
ไม่ปิด
แต่เดี๋ยวให้น้องมิ้นมาขออาจารย์ขอร้องอาจารย์หน่อยอาจารย์ปิดนะ
มันปิดไม่ได้หรอกมันต้องมีรักษา
ขอให้ปิดนะอาจารย์นะ อาจารย์จะปิดไหมปิดนะ
หายแล้วใช่ไหม
หายแล้ว
กันเดี๋ยวปิดให้ นะจ๊ะ
อาจารย์ต้องปิดนะปิดสถานบำบัดนะ
จ้าอาจารย์ปิดไม่ให้ใครเข้ามา
ขอบคุณค่ะอาจารย์
จ้า
เดี๋ยวอาจารย์จะเห็นใจน้องเขา
เห็นใจน้อง
มาขอร้องเลยมาขอร้องอาจารย์หน่อยเร็ว
ขอทีใช่ไหม ขอทีใช่ไหม
ยังไง
ฟังก่อนพูดอาจารย์ไม่เกี่ยว
ผมไม่เกี่ยวด้วยผมไม่เกี่ยวแล้ว
เฮ้ยกูอาจารย์
ไหว้อาจารย์
อาจารย์
ก็ตอบอีกทีนึง
ใครจุดประทัด
ประทัดพ่องมันตบกูเนี่ย
โนอยู่ฝั่งนี้
โนยันฝั่งนี้พ่องนี่
พบกับความสนุกสนานหลายรูปแบบ
มีทั้งหนังมีทั้งตลกมีทั้งรายการให้ท่านได้มีความสุขกันตลอดเวลาเลยนะครับใครอยากมีความสุขใครอยากมีรอยยิ้มเข้ามาชมกันได้เลยนะฮะ
ใครอยากได้เสียงหัวเราะ
ต้องมาที่นี่แฟนเพจครับ Rightcomedy
กดไลค์กดแชร์ Rightcomedy สุดยอดเลยลูกเพีย